เฮ้ย นั่นมันอะไรกัน ฉันเห็นมันมาทั้งหมดแล้ว เรื่องพวกนั้นน่ะ เฮ้ย ทุกๆอย่างรอบๆตัวฉันมันมีแต่ปัญหามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว การรวบรวมรูปทรงต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อหาคำตอบ มันน่าตื่นเต้นมากเวลาที่ได้หาคำตอบเหล่านั้น ฉันคิดว่าตัวเลขคือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ <laughs> แกคิดว่าตัวเองฉลาดงั้นเหรอ แกอยากเป็นอะไรงั้นเหรอพอโตขึ้นไปอะ และวันนั้นก็มาถึง วันที่ฉันพบปัญหาที่ฉันไม่สามารถหาคำตอบได้ หนังสือเกี่ยวกับเครื่องจักรกล น่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละนะ นี่ไงเจอแล้ว อุ๊ย นี่นายก็ชอบนิยายเล่มนี้ด้วยเหมือนกันงั้นเหรอ อืม ครับ ฉันคำนวณได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่มันก็ยังมีบางสิ่งที่ฉันไม่สามารถคำนวณและหาคำตอบออกมาได้ นักกวีโชแทโฮ หลังจากนั้นมาฉันก็เริ่มเขียนนิยายของตัวเอง และตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือ เงย มันไม่เห็นสนุกเลยเนี่ยสิ มันยากมากที่จะสร้างตัวละครร้ายมาก่อกวนตัวละครหลักให้ไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไป อืม ฉันจะต้องแต่งให้เข้าถึงอารมณ์มากกว่านี้ และต้องเรียนรู้กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวฉัน เฮ้ย <laughs> ฉันรู้สึกว่าเหมือนตัวเองรับบทเป็นตัวร้าย ฉันไม่น่าตอบไปแบบนั้นเลย และดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้านั่นคงกำลังสงสัยฉันอยู่ ชิ เจ้านั่นเป็นคนวางแผนเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะ ที่สำคัญเด็กที่ปั่นจักรยานนั่นเป็นใครกันแน่ และมันใช้เท้าเตะบอลแม่นด้วยหรือเปล่า ฮะ อืม ฉันคิดว่าน่าจะแม่นเหมือนจับวางเลยแหละ แกนะแก กล้ามาหลอกหลอนฉันถึงในความคิดกันเหรอ เฮ้ ไอ้เจ้าเด็กนักฟุตบอลคนนั้นน่ะ เธอไม่ได้เข้าเรียนมาหลายวันแล้ว ตอนนี้รีบตั้งใจเรียนแล้วเลิกฝันกลางวันได้แล้ว ครับ แล้วก็โจทย์ข้อนี้ เอ๊ะ เจ้าเด็กนี่ มันเป็นบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย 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 ฉันจะต้องคิดให้มากกว่านี้ จีจอน มาข้างหน้าห้องเดี๋ยวนี้ นายนั่งทำบ้าอะไรของนายอยู่ฮะ นี่นายคงว่างมากเลยสินะ อุ๊ย <laughs> ฉันได้ยินมาว่านายเก่งเลขมากเลยสินะ ไหนลองแก้โจทย์ข้อนี้ให้ฉันดูหน่อยสิ <laughs> ถ้านายทำไม่ได้เลยก็ ฉันจะเอาสิ่งที่นายเขียนให้เพื่อนทั้งห้องดู เข้าใจไหม ดิดิดิเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันก็แค่ <laughs> ผมคงให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ อืม อืม ถ้ามันไม่มีลมแล้วล่ะก็น้ำหนักของลูกบอลคือ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เฮ้ ถ้านายทำมันไม่ได้ล่ะก็ อืม อืม ระยะทาง ยกเท้าขึ้น หลังจากนั้น คำตอบ คือ เอ๊ะ มันผิดหรือเปล่าครับ พอมาคิดดูอีกทีแล้วเนี่ย ฉันเคยเจอเขามาก่อนหรือเปล่า นั่น นั่น นั่นมัน ถูกต้องทั้งหมด เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้แหละ อะ เออ ส่วนนายตามฉันมาที่ห้องพักครูด้วย เข้าใจแล้วครับ แต่ว่านี่มันเป็นค่าพักกลางวันนะครับ เฮ้ย นั่นมัน ไอเด็กที่ปั่นจักรยานเมื่อเช้านี้นี่ <laughs> งั้นก็เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ฉันคงจะมีเวลาคุยกับนายอีกเยอะสินะ <laughs> ฉันจะตั้งตารอเลย ฉันไม่คิดเลยจริงๆว่า จะได้มาเจอกับนายที่แบบนี้ หัวเราะอีกที <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายกำลังจะพูดอะไรของนายกัน สามอาทิตย์เลยงั้นเหรอ กว่าที่แขนนายจะหายน่ะ เฮ้ย พวกเราจบเหตุแน่ๆ ถ้านายลงสนามไม่ได้ แล้วเพื่อนของนายที่อยู่เมืองลิเวอร์พูลล่ะ โจ จุนฮัน ปีหนึ่งกองหน้า ก่อนนะ โค้ชของเขารั้งตัวไว้ไม่ให้มาเกาหลีอะดิ เออ ก่อนอื่นเลยนะ พวกเราออกจากตรงนี้กันก่อนไหม แต่ดูเหมือนว่าคงไม่จำเป็นสินะ เพราะยังไงพวกเธอก็คงจะตามนายไปอยู่ดี อิดอิดอิด ถ้านายไม่สามารถพาเพื่อนของนายที่เหมือนกับอาวุธลับมาได้ ดูเหมือนว่า คนในทีมจะพากันดูถูกนายอย่างแน่นอน นายก็คิดแบบนั้นงั้นเหรอ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ทีมของเราเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของประเทศ แต่เราก็ร่วงหล่นลงมาอยู่ท้ายตารางเพียงชั่วข้ามคืน เลวร้ายที่สุด นายก็แค่ถูกไล่ออก สำหรับฉันแล้วเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ บ้าเอ้ย แกไม่เห็นหรือไงว่ามีคนอยู่ตรงนี้อ่ะ เออ ฉันไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย ขอโทษด้วยที่ฉันเตะลูกบอลไปโดนนาย ฉันขอลูกบอลคืนได้ไหม แกว่าอะไรนะ ถ้าอยากได้นะก็เข้ามาเอาเองสิ อุ้ย งั้นเหรอ <sighs> ตอนนี้ฉันรู้สึกอยากไปนั่งพักแล้วสิ ดีดีดีเดี๋ยวนะ แกมันไอคนปั่นจักรยานเมื่อเช้านี้นี่ ฮะ รอเดี๋ยวนะ สถานการณ์แบบนี้มัน ฉันเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ใช่แล้ว ในห้องเรียนนี้เอง อืม น้ำหนักบอล สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ลูกบอลอยู่ตรงหน้าพอดี เอ๊ะ เฮ้ย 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 นายรู้วิธียิงบอลให้แม่นแบบนั้นไหม นายจะต้องเตะบอลให้โด่งแบบที่เขาทำให้ได้ มันเหมือนกับในตอนนั้น เอ๊ะ ถูกหรือเปล่าครับ <sighs> น่ะ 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 นายกำลังคำนวณทุกอย่าง เออ เฮ้เฮ้เฮ้ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นายน่ะ หยุดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ติดตามตอนต่อไป